ยินดีกับเด็กผีด้วยนะครับ พวกคุณคือแชมป์ FA ครับ สมัยที่ 13 ไปดูสถิติกันเลยครับ ยินดีกับเด็กผีด้วยนะครับ คุณทำได้นะครับ ก่อนเกมเนี่ย ผมพูดตรงๆว่าหลายๆสำนักเนี่ยเขาก็ให้ซิตี้เป็นต่อนะครับ แล้วก็ดูจากสถิติความโหดร้ายของซิตี้นะครับ แมนยูไม่น่าต้านอยู่นะครับ แต่ ฟุตบอลลูกกลมๆนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เป็นแมนยูนะครับ เอาชนะซิตี้ไปได้ 2 ประตูต่อ 1 นะครับนำก่อน 2-0 ด้วยนะครับ สุดยอด ไปดูสถิติกันสักเล็กน้อยนะครับ ผม จัดมาให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ก็เป็นสถิตินะครับจาก Google Sport นะครับ แมนยูนำก่อนจากกานาโชนะครับ ลูกแรกก็คือไอ้กวาดิโอ กับประตูเนี่ย ไม่เข้าใจกันมงพลาดนะครับ แล้วกานาโชก็วิ่งไปโฉบ ยิงเข้าไปเลยนะครับมงคืนกันไม่ดีนะครับกานาโชรับส้มนะครับ ลูกแรกนะครับ แล้วก็ลูก 2 เป็นการชิ่งกันนะครับ ตรงแถวแถวหัวกะโหลกนะครับ แล้วก็เป็นแอสซิสต์ของบรูโน่นะครับ ปาดไปให้น้องไมนูนะครับ แปร เล่นทางเข้าไปนะครับนำ 2-0 นะครับ นาที 30 กับ 39 นะครับ แล้วก็ซิตี้ไล่มานาที 87 จากโดกรูนะครับ ยิงเข้าไปนะครับ แต่ว่าไล่ไม่ทันจบเกมแมนยูนะครับ เอาชนะซิตี้ไปได้ 2-1 คว้าแชมป์ FA ครับ สมัยที่ 13 อย่างโหดนะครับ มาดูสถิติกันหน่อยนะครับ ลูกยิงนะครับ การครองบอลเนี่ย เพื่อนๆน่าจะรู้ว่าซิตี้ 74 ใช่เหรอวะ ดูผิดวะเนี่ยครองบอล 74 นะครับ กับ 26 โอ้โห เถื่อนว่ะ นะครับ ลูกยิงนี่ซิตี้ 19 แมนยู 11 เข้ากรอบ อุ้ย แมนยูดีกว่าว่ะนะครับซิตี้ 4 แมนยู 5 นะครับ การครองบอล 74 26 การส่งบอล 664 กับ 248 ดีกว่าทุกอย่างนะครับ แต่ว่าแมนยูยิงเข้ากรอบดีกว่าด้วย ไม่ธรรมดานะครับ เกมรับอันเหนียวแน่น แล้วก็ความแม่นยำในการส่งบอลเป็น 90 กับ 76 ฟาวล์ 7 ฟาวล์ 11 ใบเหลือง 1 ใบเหลือง 2 นะครับ ใบแดงไม่มีล้ำหน้า 1 นะครับ ซิตี้แมนยู 3 เตะมุมซิตี้ 7 แมนยู 1 นะครับ เป็นรองนะครับ แต่ว่าสถิติที่ดีกว่าก็คือยิงเข้ากรอบนะครับ แล้วก็เป๊ปชมกองหลังแมนยูด้วยนะครับ มาร์ติเนสว่าวันนี้เล่นดีมากๆนะครับ กองหลัง ระดับโลกนะครับ ตัวเล็กแต่ว่าทางบอลดีทางบ้านแย่หรือเปล่าไม่รู้มุกไม่น่าเล่นนะครับ ทีนี้มาดูสถิตินะครับ FA ครับว่าใครเป็นแชมป์กี่สมัยกันบ้าง ผมเปิด วิกิพีเดียนะครับทุกคน เยอะสุดเพื่อนๆว่าเป็นอะไรเดี๋ยวบังไว้ก่อนเมื่อกี้มองทันปะ เยอะสุดอาร์เซนอลครับ14นี่อาร์เซนอล14 ครั้งเฮ้ยเยอะสุดแมนยู13นะครับเชลซี8นะครับ ลิเวอร์พูล8นะฮะสเปอร์8นะฮะซิตี้7เท่านั้นนะครับแอสตันวิลล่า7โอ้วิลล่าในอดีตนี่คือเก่งมากๆนะได้ตั้ง7นะครับแล้วก็นิว6แบ็กเบิร์น6เอเวอร์ตัน5เวสต์บอม5โอ้โหเท่านี้แล้วกันทีมอื่นก็เป็นทีม อยู่ในลีกอื่นแล้วนะครับเก่งมากๆเก่งมากๆนะครับ ประมาณนี้ครับยินดีกับแฟนแมนยูด้วยนะครับแล้วก็ใครที่หาพวกอุปกรณ์กีฬานะครับวันนี้เสื้อบอลจะมาป้ายยาก็ต้องเป็นแมนยูนะครับถ้าเป็นแมนยูนะครับนี่เลยให้ไปซื้อที่ช็อป Adidas นะครับของแท้หรือว่าซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับแต่ว่าชุด 2024-25 ยังไม่มานะครับเพื่อนๆไปหาตัว 23 ก่อนได้นะ23 24 เขาเดี๋ยวก็ลดราคานะครับเนี่ย 40% แล้วนะครับ ซื้อ3ซื้อ3ลดราคาด้วยนะครับ แล้วก็จะมี ทีมอื่นที่เปิดตัวชุดใหม่ก็จะมีลิเวอร์พูลครับ เปิดแล้วชุดใหม่ซื้อได้ที่ซูเปอร์สปอร์ตนะครับ ของแท้เหมือนกันนะครับซูเปอร์สปอร์ตเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้หมดเลยนะครับใครอยากซื้อออนไลน์นะครับ แล้วก็จะเป็นอาร์เซนอลก็เป็นของ Adidas เหมือนกันนะครับ Adidas ชุดใหม่สวยมากๆเลยดูสิ ผมชอบนะครับแล้วก็จะมีพูม่าที่เป็นของ City ชุดใหม่นะครับสวยเหมือนกันนะครับ นี่อันนี้ใช่อีวานโทนี่ป่ะทุกคน นะครับชุดใหม่สวยนะครับอ่ะประมาณนี้อ้อผมมีบรรยากาศผมไปส่องใน FA นะมี FA นี่จะรอดไหมทุกคนว่าเห็นมีข่าวว่าจะปลดนะครับแต่ว่า ได้แชมป์มา2แชมป์แล้วนะไม่ธรรมดานะครับ บูโน่อันนี้ก็มีข่าวว่าทีม ลีกซาอุจะซื้ออยู่นะครับ น่าจะทุ่มเงินซื้ออยู่แต่ไม่รู้ว่ายังไงต่อ แล้วก็ ไมนูรูปไมนูตอนเด็กนี่ <laughs> ผมก็ดูอยู่ใครวะไอ้น้องไมนูตอนเด็กนะครับน่ารักไหมน่ารักมากๆนะครับเนี่ยวัยเด็กของไมนูนะครับ น้องมันกำลังเปี้ยงเลยชั่วโมงนี้นะครับ โอเคฝากไลค์ฝากแชร์ส่วนลิงก์แปะไว้ไหนนะครับแปะไว้ให้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมแปะ พิกัดไว้ให้นะครับหรือว่าสินค้าอื่นๆที่เพื่อนๆอยากจะ support ผมนะครับก็ซื้อสินค้าปกติแหละครับ ลิงก์ไหนก็ได้นะครับที่เป็นของผมนะ ทำธุรกรรมผ่านลิงก์ผมก็ได้ค่ากาแฟด้วยนะครับโอเคตามนี้ครับทุกคนสวัสดีบ๊ายบายครับผมยินดีกับเด็กผีด้วยจ้า